สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZukZonTV นะครับ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ โควิดกลับมาระบาดอีกแล้ว ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่หน้ากากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับผมมีประเด็นชวนอึ้งนะครับ เกี่ยวกับ Xiaomi Pad เจ็ด Pro นะครับ เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการอัปเดตเนาะ เพราะว่ามีข้อมูลจากหลายที่เลยนะ น่าเชื่อถือมากๆเลยนะ ในโลกออนไลน์เอ่ย ในเว็บ Official เองของ Xiaomi เอ่ยเนี่ย เขาบอกว่าเจ้าตัว Pad เจ็ด Pro เนี่ย อาจจะได้อัปเดตระบบน้อยกว่ารุ่นธรรมดาอีกนะครับ มันจะเป็นไปได้ยังไง เราจ่ายแพงกว่า เราก็ต้องได้การอัปเดตที่มันมากกว่า ถูกไหมครับ อย่างเช่น Pad เจ็ด Pro เนี่ยผมซื้อมาในราคาเกือบ หมื่นหกพัน นะครับ ส่วนเจ้า Pad ธรรมดาเนี่ย Pad เจ็ด ธรรมดาเนี่ย ราคาเต็มอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น นิดๆเองนะครับ ต่างกันเกือบประมาณ ห้าพัน บาท จะอัปเดตได้สั้นกว่าตัว Pad ธรรมดาได้อย่างไร ฟังดูไม่สมเหตุสมผลเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับ ผมได้ทำการส่งอีเมลไปสอบถามทั้ง Xiaomi ประเทศไทย และก็ Xiaomi Global นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าได้คำตอบเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่า ที่มานะครับก็มาจากเจ้า เอ่อ เว็บ Xiaomi Security Center ตัวเนี้ยครับ มันจะเป็นในส่วนของหัวข้อเกี่ยวกับการอัปเดตตัวผลิตภัณฑ์ของ Xiaomi เองนะครับ ก็คือ Product with E A E R C O นะครับ นี่ในเว็บเขียนไว้เลยนะครับ เจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด Pro เนี่ย อ่า จะมีการอัปเดตทุกๆวัน เก้าสิบ วันนะครับ ก็คือ สาม เดือนเนาะ อ่า ได้มีการเปิดตัวนะครับ ไปพร้อมกับเจ้าตัว Pad เจ็ด ธรรมดาเนี่ย ก็คือเดือนมีนาคมปี ปีนี้นะครับ ในส่วนของการอัปเดตนะครับ ในเรื่องของ Security Update อี โอ แอล นะครับ อันนี้ตัว เจ็ด Pro เนี่ย support ถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะครับ เดือนมีนา แต่ลงมาดูในส่วนของตัว เจ็ด ธรรมดาเนี่ย กลับกลายเป็น support ถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด เดือนมีนานะครับ ซึ่งถ้าเกิดนับเป็นตัว Android เนี่ย ของตัวเจ้าตัว เจ็ด Pro เนี่ย จะได้ สาม เวอร์ชันเองนะครับ ก็คือมา Android สิบห้า Android สิบหก Android สิบเจ็ด เนาะ ส่วนตัว Pad เจ็ด เนี่ย กลับกลายเป็นได้ถึง สี่ เวอร์ชัน ห้า เวอร์ชันนะครับ ก็คือ Android สิบห้า Android สิบหก Android สิบเจ็ด Android สิบแปด ไปถึง Android สิบเก้า เลย ซึ่งในความเป็นจริง ผมมองว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยนะ มันไม่สมเหตุสมผลนะครับ ตัว Flag Flagship นะครับ ตัว Pad เจ็ด Pro เนี่ยเป็น Flagship เนาะ ณ ตอนนั้นนะ ผมมองว่ามันน่าจะได้อัปเดตที่เท่ากันเนาะ อย่างน้อยๆเนาะ ก็มีประเด็นดราม่านะครับ ไม่ใช่ว่าจาก อ่า ในส่วนของบ้านเราเองเนาะ ในส่วนของ Reddit นะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับ ไอ ที ชื่อดังเนี่ย เขาก็มีพูดคุยกันมากมายนะครับ ในเรื่องของประเด็นนโยบายการอัปเดตของ Xiaomi Pad Pro กับ Pad ธรรมดาเนี่ย ผมแปลมาเป็นภาษาไทยเนาะ เขาขึ้นเลยว่ามันแปลกมากๆเนาะ ซึ่ง เพราะว่า เอ่อ มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ก็เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมผมเองเนี่ยถึงต้องมีการส่งอีเมลไปสอบถามทั้ง Xiaomi Thailand รวมถึง Xiaomi Global นะครับ เพื่อจะได้ความกระจ่างมาตอบข้อสงสัยเพื่อนๆนะครับ นะครับ แล้วนี่คือ Timeline ที่แท้จริงทั้งหมดนะ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเนาะ ทั้งได้ดำเนินการติดต่อ Xiaomi Thailand แล้วก็ทาง Xiaomi Global เนาะ ทาง Xiaomi Thailand เนี่ยผมก็ได้ทำอีเมลสอบถามไปเมื่อวันที่หนึ่งนะครับ พฤษภา ก็คือเดือนนี้ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ เกี่ยวกับข้อสงสัยว่าระหว่างสองรุ่นเนี้ยทำไมถึงรุ่น รุ่นธรรมดาที่มีราคาถูกกว่านะครับ ทำไมถึงได้รับการอัปเดตที่ ที่นานกว่านะครับ ทาง Xiaomi Thailand เขาก็รับเรื่องนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ตอบกลับมาว่า เอ่อ ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับนโยบายการอัปเดต เอ่อ ที่เป็นทางการอะนะครับ ก็ประมาณว่า ถ้าเกิดเขามีข้อมูลที่เป็นทางการที่ confirm ว่า เออ มัน confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะแจ้งให้ทราบโดยเร็วที่สุดเนาะ ณ ตอนนี้ก็ยัง ยังไม่ได้รับการติดต่อมาจากทาง Xiaomi Thailand นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ได้ทำการสอบถามไปยังในส่วนของ Xiaomi Global เนาะ อ่า ซึ่งก็เป็นคำถามเดียวกันนะครับ ว่า อ่า ในส่วนของการอัปเดตทั้งสองรุ่นเนี้ย เจ็ด Pro กับ เจ็ด ธรรมดาเนี่ย ทำไมถึงได้รับการอัปเดตไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ได้ทำการ เอ่อ ใส่เจ้าตัวรูปภาพนะครับ ของเว็บไซต์ Product with เอ อี อาร์ ซี ก็คือในส่วนของ Security Center ของเจ้า Xiaomi เองนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ไปด้วยเนาะว่า สอง รุ่นเนี้ยในหน้าเว็บไซต์คุณเนี่ย ทำไมมันได้รับการอัปเดตไม่เท่ากันนะครับ เอ่อ เจ้าทาง Xiaomi Global นะครับ ก็ตอบกลับ ตอบอีเมลกลับมาหลายฉบับเลยนะครับ ก็มีทั้งจากเจ้าหน้าที่ Diana Sarah แล้วก็ Shelly นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่านี่ผมคุยอยู่กับฝรั่งหรือคุยกับคนจีนเนาะ เพราะว่าชื่อจีน สรุปคร่าวๆเลยนะครับ จากที่ได้รับการตอบอีเมลมาทั้ง สามสี่ ฉบับเนี่ย ก็คือเจ้า Xiaomi Pad เจ็ด Pro เนี่ย แน่ๆเลยจะได้รับการอัปเดตความปลอดภัยเนี่ย สาม ปีเป็นอย่างต่ำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อ่า ในส่วน ในส่วนของ ในส่วนของตัว อ่า Android เนาะ ก็คือตัวระบบปฏิบัติการเนี่ย อันเนี้ยยังไม่ยืนยันเนาะ อย่างน้อยๆก็ต้องมี สาม ปีนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า ในส่วนของหน้าเว็บไซต์ Security Center เนี่ย อันเนี้ยเป็นเพียงข้อมูลอ้างอิงนะครับ ไม่ใช่ประกาศยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เขา เขาบอกไว้แบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ในส่วน ในส่วนข้อความที่มันแปลได้แบบนั้นน่ะนะครับ เอ่อ นี่ The information on this page is for reference only นะครับ เขาบอกถ้าเกิดว่า อ่า เป็น เป็น เป็นตามนี้จริงเนี่ย ก็อาจจะต้องรออัป อาจจะต้องรอ ก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ อาจจะลองข้อมูล รอยืนยันข้อมูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทีหนึ่งนะครับ ทั้ง Xiaomi ประเทศไทย แล้วก็ Xiaomi Global ก็ยังให้คำตอบผมไม่ได้นะ ผมก็ยังไม่ลดละความพยายามนะ ส่ง ส่งไปถามอีกอีเมลหนึ่งเนาะ ก็ ก็คือ security xiaomi dot com อันเนี้ย ยังไม่ได้รับคำตอบกลับมาเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ อ่ะ ตอนเนี้ยที่อัดคลิปอยู่เนี่ยก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาเนาะ ก็ยังไม่ได้รับคำตอบยืนยันอย่างเป็นทางการจากทั้ง Xiaomi Thailand และก็ Xiaomi Global เนาะ เดี๋ยวมาสรุปให้เข้าใจ ให้เข้าใจกันง่ายๆเลยนะครับ ก็คือหน้าเว็บไซต์ Xiaomi Security Center เนี่ย มันระบุชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่า Pad เจ็ด Pro ได้รับอัปเดตน้อยกว่า Pad เจ็ด ธรรมดาเนาะ แต่ก็ได้รับ confirm เนาะ แล้วว่า Xiaomi Global เนาะ บอกว่าข้อมูลที่ได้เนี่ย ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ก็ให้ติดตามอยู่เรื่อยๆเนาะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ โอ ที เอ ในแต่ละประเทศด้วยเนาะ และในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ เกี่ยวกับการอัปเดต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าตัว Pad เจ็ด Pro นะครับ ก็มีข้อแนะนำประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่ากำลังจะตัดสินใจซื้อ Pad เจ็ด หรือ Pad เจ็ด Pro เนี่ย หากต้องการใช้ในระยะยาว สี่ถึงห้า ปีเนี่ย ก็ถ้าเกิดนโยบายเป็นแบบเนี้ย ผมว่าคู่แข่งเนี่ยได้เปรียบแน่นอนเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Samsung หรือว่าแม้กระทั่งตัว Huawei เองอะนะครับ ที่ประกาศอัปเดตยาวนานมากกว่านี้อะเนาะ ก็ฝากทาง Xiaomi Thailand แล้วก็ Xiaomi Global ด้วยนะครับ ถ้าเกิด เอ่อ เห็นคลิปนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดมีอะไรที่มันแน่นอนชัดเจนก็ฝาก ฝากแจ้งมาด้วยนะครับ ทาง ทางผมเองก็เป็นลูกค้านะครับ คนหนึ่งนะครับ ที่ใช้บริการผลิตภัณฑ์ของ Xiaomi นะครับ แล้วก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็อยากที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ ซื้อมาแล้วเนาะ ก็อยากที่จะใช้ยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดจะอัปเดต มากน้อยแค่ไหนก็รบกวน confirm นะครับ จะได้ตัดสินใจซื้อได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยเคลียร์ข้อสงสัยและให้ข้อมูลจากบางแหล่งนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งจริงแบบตรงไปตรงมานะครับ ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ไปแก้ไขดัดแปลงอะไรเนาะ ก็ถ้าชอบ เอ่อ คลิปแนวสนุก อะไรแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ZukZonTV ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
チャンネル登録してほしい。チャンネル登録してほしい。チャンネル登録してほしい。チャンネル登録待ってるよ。